ครับวันนี้จะมาสอนท่า Side Vault นะครับ ก็ท่านี้ก็เป็นหนึ่งในท่า basic ของการเล่น Freerunning แล้วก็ปากัวนะฮะ โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าท่านี้เป็นยังไง การทำ Side Vault นะครับ อันดับแรกเริ่มจากการจับเอามือสองข้างจับตรงนี้ แล้วก็ใช้แรงขาถีบตัวขึ้น แล้วก็ถีบแบบถีบไปด้านข้างเราจะได้แขนของเราอ่ะ control point ไปด้านข้าง แล้วก็ตกข้ามไป นะครับ คือตอนโดดเนี่ยมืออยู่อย่างนี้สองข้างใช่ปะพอขาเรามาชนข้างขวาปั๊บปล่อยข้างขวาออกไปตามขาเลยแบบนี้ อ่ะ อย่างนี้เรียกว่า Side Vault นะครับถามว่า Side Vault ทำได้แค่กับโต๊ะพวกนี้ไหมไม่ครับ มันทำได้กับพวก รั้ว หรือขึ้นเวทีสูงก็ทำได้ฮะ มันอยู่ที่แรงถีบของเราว่าเรามีแรงถีบมากแค่ไหนยิ่งเรามีแรงถีบเยอะเราก็ขึ้นที่สูงได้ด้วย Side Vault โอเคครับก็วิธีการ Side Vault ก็มีแค่นี้ครับ ก็ไปฝึกกันเยอะๆบ่อยๆท่านี้ผม ทำปั๊บได้ปุ๊บเลยทำครั้งแรกก็ได้เลยทำไม่ยากครับเดี๋ยวลองดู นี่ครับ <laughs> ลื่นลื่นอันนี้แบบพื้นลื่นนะมีผิดพลาดกันได้นะแต่